สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้ผมจะพามาดูความแตกต่างของ Rubik นะครับที่มีราคาแตกต่างกันด้วยนะครับหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยจะเป็นความแตกต่างในมุมมองของมือใหม่หรือว่าคนที่ไม่เคยเล่น Rubik แล้วมาจับจะรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคก็จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราบอกไปว่าเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบ Rubik วันนี้ผมก็จะมี Rubik ตัวนี้จะเป็น Rubik ในราคาหลักสิบนะครับต่อมาอันนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็น อาร์ เอส สาม เอ็ม นะครับก็จะมีคุณภาพที่ดีมากขึ้นมีความลื่นไหลต่างๆที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Gan สามห้าหก เอ็กซ์ เอส ที่เรารีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับโอเคเราจะไม่พูดถึงความแตกต่างในเรื่องของผิวนะครับเพราะว่าผิวสัมผัสเนี่ยตัวนี้เป็นสติกเกอร์แต่ว่าอีกสองตัวเป็น stickerless นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัว stickerless มาเปรียบเทียบด้วยกันเลยละกันในส่วนของผิวเนี่ยถ้าจับเนี่ยครับไม่ค่อยรู้สึกต่างกันเท่าไหร่แต่ในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยครับชัดเจนมากว่าตัว Gan สามห้าหกนะครับมีน้ำหนักที่เบากว่าอ่ะทีนี้ถ้าเกิดในมุมมองของมือใหม่เลยมาจับเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นถึงความแตกต่างนะครับอย่างแรกก็คืออย่างที่บอกว่าน้ำหนักที่ตัวปกติจะมีน้ำหนักที่หนักกว่านะครับต่อมาคือในเรื่องของความลื่นอ่าตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีความฝืดๆหน่อยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นตัวปกติเนี่ยก็จะไม่ได้มีระบบอะไรมากมายนะครับเวลาเล่นเนี่ยก็อาจจะมีการติดขัดได้บ้างนะครับต่อมา อาร์ เอส สาม เอ็ม นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีความลื่นไหลที่สูงมากขึ้นแล้วก็สามารถหมุนได้ลงล็อกได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามีแม่เหล็กด้วยนะครับแต่ว่าจะไม่สามารถปรับแต่งได้นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ Gan สามห้าหก เอ็กซ์ เอส นะครับก็เป็นตัวที่เรารีวิวไปซึ่งสามารถปรับแต่งแม่เหล็กได้มีน้ำหนักเบาแล้วก็มีความลื่นไหลความ smooth นะครับอ่าเรียกว่ามีความแตกต่างกันส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว อาร์ เอส สาม เอ็ม กับ Gan สามห้าหกเนี่ยครับไม่ได้ต่างกันมากในมุมมองของมือใหม่นะครับก็จะต่างกันในเรื่องของระบบการออกแบบระบบที่ของแกนเนี่ยทำได้ดีกว่าแล้วก็ปรับแต่งปรับจูนได้หลากหลายมากกว่านะครับแต่ว่าในแง่การเล่นเนี่ยถ้าใครไม่อยากลงทุนสูงนะครับตัวนี้เนี่ยผมว่าตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ชัวร์นะครับก็สามารถฝึกเล่นจากตัวธรรมดาได้ก่อนเอามาฝึกแก้ไขปัญหาฝึกซ้อมไปก่อนนะครับก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน นะครับ สุดท้ายเลยนะครับ จุดเด่นต่างๆที่ทำให้แตกต่างกันคือในเรื่องของคุณภาพนะครับ ความลื่นไหลน้ำหนักแล้วก็การออกแบบระบบต่างๆข้างในรูบิกแต่ละอย่างเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่แกนหมุนเท่านั้นนะครับ มันยังมีระบบอยู่ด้านในด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าแนะนำตัวไหนก็เลือกตามงบก่อนเลยครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มั่นใจว่าจะเล่นแบบจริงจังหรือเปล่าเนี่ย ก็แนะนำว่าให้เลือกตัวที่ไม่แพงไปก่อนนะครับ อาจจะหลักร้อยหรือว่าหลักสิบก็ได้นะครับ และถ้าเกิดเล่นจริงจังเนี่ยเราค่อยอัปเกรดขึ้นมานะครับ ก็ท่านให้เลือกเนี่ยส่วนตัวผมชอบ อาร์ เอส สาม เอ็ม อยู่ใน rate กลางๆนะครับ สามารถเล่นได้สนุกมีความ smooth ก็จะต่างจากตัวนี้ตรงที่มันจะไม่ได้ smooth มากนะครับ แล้วก็มีความฝืดๆ ซึ่งความแตกต่างจุดนี้เนี่ยอาจทำให้ความสนุกต่างกันได้นะครับ ถ้าเกิดเราได้จับรูบิกที่ดีขึ้น อาจทำให้ความสนุกความน่าเล่นสูงขึ้นนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายครับอยู่ที่งบแล้วก็ความชอบนะครับ ก็ลองตัดสินใจเลือกกันดูว่าอยากได้รูบิกแบบไหนเริ่มต้นแบบไหนนะครับ แล้วไว้เราค่อยอัปเกรดเป็นตัวอื่นในอนาคตได้ครับจบไปแล้วสำหรับความแตกต่างของรูบิกนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นแค่ความแตกต่างในรูปแบบของมือใหม่ว่าจับปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันหนักมันเบามันลื่นมันไม่ลื่นนะครับ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ